ไอ้เบ๊นมาช่วยกูด้วยกูไม่ไหวว่า พังอัพพังอัพพังอัพ
อาม่า อาม่าอาม่าเจ็บตรงไหนครับ
หัว หัว
หัวหัวใจเหรอ
หัวนมหัวนม
นี่จะบ้าป่ะเนี่ยเจ็บหัวนมจริงอ่ะ
ก็หัวใจเสียไฟ
อุ้ยมาใจเย็นครับอุ้ย อาม่าเอามือออกครับเดี๋ยวเบ๊นปั๊มให้เออเออเออ
กดจะตายพ่อบังเนี่ยอยากบอกสิ
เออเรียกหมอ ฮัลโหลครับวัดลาดพร้าวใช่ไหมฮะเอาศาลาสามหนึ่งศาลาพี่ โอ้โห
สาวพ่อมึงอะไรกูยังไม่ตาย
โอ้โหตกใจเออเอาไงเออ โอเคเอางี้เดี๋ยวเบ๊นโทรให้มารอแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับเอานมหนองโพครับผม
กูจะตายหาอยู่แล้วมึงยังมีใจมาแดกหนองโพย
โอ้โห อาม่า เอาละนี่ครับอาม่ารู้อะไรไหมอ่ะถือทุกครั้งที่เราซื้อผลิตภัณฑ์ของนมหนองโพนะแม่นะแบบใดชนิดใดรสใดก็ได้ รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะจะเข้าไปกับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เพราะตอนนี้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเยอะมากเฉลี่ยแล้วที่สำรวจมาเนี่ยทุกหนึ่งชั่วโมงมีเสียชีวิตหกคน ปีปีหนึ่งเป็นห้าหกหมื่นคนเลยตอนนี้นี่แล้วถึงแม้จะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะแต่รสชาติยังดีเหมือนเดิม นมดีได้ใจเลยมากเนี่ยบอกให้มาเจาะให้ อ่ะนี่ครับอาม่า พอแล้วเดี๋ยวหมดอร่อยไหม
ก็ อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
สุดยอดไหม
สุดยอด
นี่และอีกข้อหนึ่งโรคหัวใจนี่ไม่เป็นแล้วเหรอเนี่ยฮะ
เออว่ะกูลืมไปหายแล้ว
เออดีละ
กูลืมไปแล้ว
กินนมหนองโพเยอะๆรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้ไปเข้ามูลนิธิหัวใจดีกว่า
เออ เออ เออเออเออ
นะโอเค
เออ
กินมั่งดีกว่า
มอ
อะไรอ่ะ
มอมึงไม่เคยได้ยินเหรอไอ้วัวเขาร้องแบบนี้อ๋อ
อ๋อ รถรถหนองโพนะ
เออใช่
ครับครับ <laughs> โอ้ยตายละ